สวัสดีค่ะ TopSib เบียนหากพูดถึงนกหลายคนคงนึกถึงคำที่มีความหมายว่าพาดแน่นอนวันนี้เราไม่ได้พูดถึงความนกแต่พูดถึงนกจิบจิบที่มีปีกบินได้พร้อมกับความเร็วติดสปีดชนิดมนุษย์ยังต้องอ้าปากค้างทั้งโฉบเหยื่อเร็วที่สุดบินเร็วที่สุดวิ่งหรือแม้แต่ว่ายน้ำเร็วที่สุดก็ยังมีหูยสาบานว่านกจริงแต่ละตัวจะเร็วจนน่าเหลือเชื่อแค่ไหนคุณเองก็ตามมาให้ทันด้วยล่ะ เหยี่ยวแซกเกอร์ นกประจำชาติของประเทศฮังการีอย่างเหยี่ยวแซกเกอร์นอกจากความสง่างามแล้วมันยังถูกเชื่อว่าเป็นต้นแบบของทูรุนนกนักล่าผู้ทรงพลังในปกรณัมท้องถิ่นซึ่งเจ้านกตัวนี้ก็ไม่ได้มีดีแค่ในตำนานเพราะเหยี่ยวแซกเกอร์ถูกจัดอยู่ในกลุ่มนกที่บินเร็วที่สุดในโลกว่ากันว่าความเร็วในการบินของมันเท่ากับความเร็วของชินคันเซ็นถึง320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้มันเป็นสุดยอดนักล่าแห่งทะเลทรายแถบมองโกเลียและเอเชียกลาง ปกติแล้วมันจะบินด้วยความเร็วราว 80-97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เมื่อมันล่าเหยื่อจากความเร็วเท่ารถยนต์บนท้องถนนก็จะ up level แบบบวกๆอีกทั้งมันมีความคล่องตัวสูงจึงบินใกล้พื้นได้โดยที่ความเร็วไม่ตกสะดวกต่อการล่ากระรอกกระต่ายสัตว์เล็กสัตว์น้อยบนพื้น และทำให้มันเป็นยอดนกนักล่าแนวราบที่ถ้าได้โฉบลงมาเมื่อไรก็ต้องมีเหยื่อติดกรงเล็บกลับไปด้วยทุกครั้งนั่นเอง นกกระจอกเทศ เจ้านกตัวนี้อาจจะบินไม่ได้แต่ถ้าจะวัดเรื่องความเร็วการวิ่งบอกเลยว่าฝุ่นตลบจนต้องเรียกเจ้านกกระจอกเทศที่ไม่กระจอกตามชื่อว่ายูเซนโบลในเวอร์ชันนกเพราะเวลาพวกมันโกยอ้าวก้าวเท้ากันด้วยความเร็วสูงสุดถึง 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เจ้านี่เป็นนกที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกแถมมันยังเป็นนกวิ่งฮาฟมาราธอนที่วิ่งติดต่อกันได้ประมาณ 26 กิโลเมตรภายใน 1 ชั่วโมงโดยไม่หยุดพักหรือหากจะสลับเป็นนักวิ่งระยะสั้นมันก็สปรินต์ความเร็วที่ 70 กิโลเมตรได้แบบชิวๆในขณะที่คนธรรมดาอย่างเราๆที่ไม่ใช่นักกีฬาวิ่งได้ด้วยความเร็วเฉลี่ยเพียง 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นฉะนั้นอย่าไปริหาเรื่องกับนกอย่างมันเพราะนอกจากจะวิ่งไล่จิกก้นคุณได้สบายแล้วมันจะวิ่งไปดักหน้ารอหาเรื่องคุณอีกรอบแบบไม่มีวันหอบเลย เหยี่ยวเพเรกริน นกชนิดนี้คือรถแข่งที่มีลมหายใจและบินได้และเจ้าของตำแหน่งสิ่งมีชีวิตที่เร็วที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีการบันทึกมาด้วยความเร็วที่ 386 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นความเร็วขณะบินโฉบลงล่าเหยื่ออาจฟังดูเหลือเชื่อแต่เจ้านี่เร็วสูสีรถแข่งฟอร์มูล่า วันเลยทีเดียวมันเคยสร้างปรากฏการณ์จากคลิปการแข่งขันความเร็วระหว่างเหยี่ยวเพเรกรินกับเฟลิเป้มาซา อดีตแชมป์โลกฟอร์มูล่าอีหรือรถแข่งพลังงานไฟฟ้าที่ทำให้ผู้ชมคลิปถึงกับต้องออกมาเถียงแทนนกที่พูดไม่ได้ว่าเหยี่ยวนั้นเร็วกว่าเห็นเห็นกันเลยทีเดียวจากคอมเมนต์ทำนองนี้จำนวนมากคุณคงพอเดาได้ว่าเจ้าเหยี่ยวนี้ชนะใสๆอยู่แล้วถ้ากับรถแข่งมันยังเร็วสูสีขนาดนี้ไม่ต้องคิดเลยว่าเหยื่อจริงๆของมันคงจะหมดโอกาสรอดชีวิตตั้งแต่ถูกหมายตาไปแล้วแน่ๆดังนั้นอยู่ให้ห่างมันเชียว เพนกวินเจนทู นกที่บินไม่ได้ไม่ใช่นกที่ไม่พยายามแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นนกเพนกวินซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของเพนกวินเจนทูในเมื่อมันมีการว่ายน้ำเป็น skill สุดโหดติดตัวความลับในความเร็วของเจ้าจิ๋วหน้าตาน่ารักนี้ก็คือเทคนิคการกระโดดให้สูงก่อนจะพุ่งลงน้ำที่เราจะไม่เห็นในเพนกวินทั่วๆไปอย่างเพนกวินจักรพรรดิเคล็ดลับนี้ทำให้มันมีความเร็วได้มากถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในขณะที่ญาติๆของมันมีความเร็วเฉลี่ยเพียง 6-11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสูงสุดก็ประมาณ 27 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเจ้านี่จึงเป็นที่หนึ่งด้านการว่ายน้ำในหมู่เพนกวินและเป็นที่หนึ่งของโลกในบรรดานกที่ว่ายน้ำได้แม้จะบินในอากาศไม่ได้แต่มันก็บินในท้องทะเลได้เจ๋งกว่าใครเลยล่ะ นกเลขานุการ มันไม่ได้แปลกแค่ชื่อแต่ skill ยังโหดคล้ายนกกระจอกเทศที่บินได้ถึงแม้จะไม่คล่องเท่านกชนิดอื่นก็ไม่เป็นไรในเมื่อมันมีขาที่แข็งแรงอยู่แล้วสักอย่างมันเป็นนกที่มักจะเดินหากินแมลงและสัตว์ตัวเล็กๆบนพื้นทว่าบนพื้นไม่ได้มีแค่อาหารแต่มีศัตรูอย่างงูด้วยหากเป็นนกชนิดอื่นคงหนีเตลิดแต่เจ้านี่ดันเป็นแชมป์นกที่เตะได้เร็วที่สุดในโลกโดยใช้เวลาเพียง 0.015 วินาทีเท่านั้นใช่เพียงพริบตาเดียวเท้าของมันก็ป้าบลงบนตัวงูผู้โชคร้ายด้วยลูกเตะทรงพลังที่มีน้ำหนักราว 20 กิโลกรัมอือหือใครเดินเข้าไปก็ตกอยู่ใต้เท้ากันหมดและสำหรับหลายคนที่สงสัยว่านก skill โหดเบอร์นี้ทำไมจึงได้ชื่อว่านกเลขานุการเราไปสืบมาให้แล้วค่ะหนึ่งในทฤษฎีที่พูดถึงกันมากที่สุดก็คือขนที่อยู่ด้านหลังหัวของมันเหมือนกับปากกาขนนกที่ใช้กันในช่วงศตวรรษที่ 19 ซึ่งบรรดาเลขาจะชอบเหน็บไว้หลังใบหูนั่นเองจะว่าไปก็คล้ายๆจริงนั่นแหละ เหยี่ยวหางแดง ตามปกติเจ้าเหยี่ยวหางแดงมักจะบินช้าๆจนดูไม่ต่างจากเป็ดหรือห่านแต่จะโดนหลอกเชียวเพราะเจ้านี่สามารถเร่งความเร็วได้ถึง 193 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหากมันต้องการนี่คือหนึ่งในนกนักล่าแห่งอเมริกาเหนือแม้ตัวจะใหญ่แต่มันก็ไม่แพ้ใครด้านความเร็วในการล่าเหยื่อนอกจากความเร็วมันยังมีสายตาคมกริบที่สามารถเห็นเหยื่อได้ในระยะ 30 เมตรจากกลางอากาศทำให้บางครั้งเหยื่อยังไม่ทันเห็นมันก็อาจจะได้ไปอยู่ในปากมันก่อนเจ้านี้ยังเด่นในเรื่องวิธีการล่าเพราะนิสัยที่ชอบบินเอื่อยๆปล่อยใจลอยๆคุณคงไม่คิดว่าจู่ๆมันจะทิ้งตัวลงด้วยความเร็วสูงโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวและแค่พริบตาเดียวคุณก็กลายเป็นอาหารของมันไปซะแล้วโชคดีไปนะที่คุณไม่ใช่เมนูโปรดของมัน Amethyst Blue Star Hummingbird หากถามว่าใน 12 อันดับใครแจ๋วที่สุด คำตอบก็คือ เจ้านี่ยังไม่ต้องสงสัย อีกทั้งยังเป็นเจ้าของสถิติ นกที่ตีปีกได้เร็วที่สุดในโลกด้วย มาลองนึกภาพตามกัน ถึงตัวคุณที่กางๆหุบๆแขนใน 1 วินาที คุณว่าตัวเองจะทำได้กี่ครั้ง แต่เจ้านกฮัมมิงเบิร์ดพวกนี้กลับตีปีกได้ถึง 50-80 ครั้งต่อวินาที ที่ยิ่งไปกว่าอีกคือเจ้า Amethyst Blue Star Hummingbird กลับทำได้ถึง 90 ครั้งต่อวินาที ซึ่งทำให้มันเป็นนกที่ตีปีกได้เร็วที่สุด เท่าที่เคยมีการบันทึกมา ด้วยลักษณะการตีปีกอย่างนี้ทำให้มันสามารถลอยตัวนิ่งกลางอากาศ บินไปข้างหน้า บินถอยหลัง บินขึ้นบินลง ได้อิสระกว่าเพื่อนเลยล่ะ อินทรีทอง หลายคนอาจจะคุ้นหูกับภาพยนตร์ไทยเรื่องอินทรีทอง ที่มีคุณมิตรชัยบัญชาเป็นพระเอก แต่สิ่งที่เรากำลังพูดถึงคือสุดยอดนกนักล่าอย่างอินทรีทอง ตัวจริงเสียงจริงต่างหาก แม้ความเร็วเฉลี่ยของมันที่ 64-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะฟังดูธรรมดาเกินฉายาราชา แต่เวลาที่มันออกล่า ความเร็วของมันจะพุ่งไปที่ 241 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้อย่างเหลือเชื่อ พ่วงมาด้วยความอึดที่ทำให้พวกมันบินได้ถึง 400 กิโลเมตรต่อวันในช่วงย้ายถิ่น ก็ฟังดูแข็งแกร่งสมฉายาขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะ นอกเหนือจากความเร็วและถึกเจ้านี่ยังยืนหนึ่ง เรื่องความคล่องตัว สามารถเปลี่ยนทิศทางการบินได้ทันทีแม้อยู่กลางอากาศ ซึ่งนั่นก็ทำให้มันเป็นสุดยอดนกนักล่าที่คุณจะต้องดีใจที่ไม่ได้เกิดเป็นเหยื่อของมันเลยทีเดียว Greater Roadrunner ผู้ชื่ออาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าพูดถึงเสียงร้องปี๊บปี๊บอาจจะคุ้นกันบ้าง กับต้นแบบตัวละครโรรันเนอร์ ตัวละครนกสีฟ้ากับผมตั้งสุดเฟี้ยวจากลูนี่ตูนแฟรนไชส์การ์ตูนฮิตยุคแรกๆของ Warner Brothers เจ้านี่คือ Greater Roadrunner ถึงจะไม่เร็วแบบในการ์ตูน แต่ความเร็วกว่า 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เร็วกว่าคนทั่วไปอยู่ดี น่าเสียดายที่มันไม่ใช่นกบินที่ดี มันบินได้เพียงระยะสั้นๆ ส่วนมากจึงเป็นการบินจากพื้นกับรังบนต้นไม้เท่านั้น ด้วยความสูงประมาณ 30 เซนติเมตร หากเจ้าตัวเล็กนี่กินแมลงก็คงไม่แปลก แต่ใครจะไปนึกว่ามันกินงูหางกระดิ่งด้วย โหย สุดโคย วิธีสุด dark ของมันคือ การจิกไปที่หัวหรือปาก และฟาดงูลงกับพื้นจนกว่าจะตาย โหดจัดขัดกับสิ่งที่เคยเห็นมาสุดๆ Greater Rhea หากแอฟริกามีนกกระจอกเทศ อเมริกาใต้ก็มี Greater Rhea ไม่ใช่แค่เพราะมันบินไม่ได้ ขายาวหรือหน้าตาคล้ายกัน แต่เจ้านี่ก็เป็นสุดยอดนักวิ่งในหมู่นกอีกตัวหนึ่ง ด้วยช่วงขาที่แข็งแรงทำให้มันวิ่งได้ถึง 64 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะเร็วไม่เท่านกกระจอกเทศ แต่มันพิเศษตรงที่วิ่งได้ดีในสภาพพื้นที่หลายแบบ ทั้งพุ่มไม้หนา หินขรุขระ หรือกระทั่งหนองน้ำเฉอะแฉะก็ไม่เกินความสามารถสองขาแน่นปึกของมัน ส่วนปีกอาจไม่ช่วยเรื่องการบิน แต่นี่แหละคือเคล็ดลับที่ทำให้มันทรงตัวได้ดี ไม่มีล้ม แม้จะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปมา ว่าง่ายๆ หากนกกระจอกเทศเป็นสุดยอดนักวิ่งพื้นราบ เกรทเทเรียก็จะเป็นสุดยอดนักวิ่งวิบากที่พร้อมจะขึ้นเขาลงห้วย ปรับตัวได้เก่งกว่า โลดโผนกว่า ดุดันไม่เกรงใจใครสุดๆ นกแอ่นใหญ่คอยาว ตัวอาจจะดูปุกลุกแถมขายังสั้นจุด แต่ด้วยปีกที่แหลมและโค้งก็ทำให้มันลู่ลมและเร็วกว่าที่คุณคิด เจ้านี่คือนกที่บินในแนวตั้งได้เร็วที่สุดขึ้นบนลงล่างได้ด้วยความเร็วสูง ยืนหนึ่งในเรื่องการบินไต่ระดับ ซึ่งความสามารถนี้ของมันก็เหมาะกับชีวิตที่ชอบสร้างรัง ตามหน้าผาหินหรือโพรงไม้ ซึ่งเป็นพื้นที่แนวตั้งเป็นส่วนใหญ่เจ้านี่มีความเร็วอยู่ที่ประมาณ 111-130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบางครั้งก็เร่งได้ถึง 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นับว่าสูงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมา บวกกับความสามารถในการโฉบขึ้นโฉบลงสุดกิ้ว ทำให้การบินล่าแมลงเป็นเรื่องกล้วยๆของมัน แหม เห็นแล้วอยากจะจ้างมาช่วยกำจัดแมลงจริงๆ เป็ดปากยาว ถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็ด แต่เจ้านี่ไม่ใช่เป็ดทั่วไปนะเพราะมันคือหนึ่งในนกกินปลาที่เป็นสุดยอดนักว่ายน้ำ แม้กระทั่งปลาเองยังหนีไม่พ้นปากยาวๆนั่น ความสุดยอดของมันอยู่ที่พลังขาอันน่าทึ่งที่ทำให้มันว่ายฉิวในน้ำได้อย่างกับจรวด บวกกับร่างกายที่ออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับการเคลื่อนที่ในน้ำได้อย่างพลิ้วไหว มันจึงเร็วได้ถึง 6-8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะพุ่งไปมาใต้น้ำแถมยังเป็นนักดำน้ำที่อึดถึกกั้นหายใจได้นานตั้งแต่ 30 วินาที ไปจนถึง 2 นาที ไม่รู้ว่ามันเอาถังออกซิเจนไปเก็บไว้ตรงไหนกันเนี่ย นอกจากความเร็วในการว่ายน้ำแล้ว ญาติบางตัวของมันยังเป็ดปากยาวอกแดง ก็ยังเป็นหนึ่งในสุดยอดนักบินที่เร็วได้ถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้ามาบินเลนขวาบ้านเราด้วยความเร็วนี้ เราว่าน่าจะเสี่ยงโดนใบสั่งได้เลยนะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย